ราคาพิเศษเฉพาะในคลิปวิดีโอนี้จัดไปเลย เหลือเพียง 209,000 บาทเท่านั้นนะผม มาพร้อมกับโปรโมชั่นฟรีดาวน์ออกรถใช้เงิน0 บาทนะ ไม่ต้องใช้เงินแม้แต่บาทเดียว สวัสดีครับผู้ชมครับ พบกับเราบริษัทเพชรคาร์เซ็นเตอร์โชว์รูมรถยนต์มือสองคุณภาพดีราคาโดนใจ พบกับผมปีใหม่อีกเช่นเคยนะผม อยู่กันในช่วงรถเด่นเพชรคาร์เซ็นเตอร์สำหรับคลิปนี้ต้องบอกเลยว่าเรามีรถเข้าใหม่ที่ราคาสุดแสนจะประหยัดเลย รุ่นนี้นี่บอกเลยว่าท็อปฮิตขายดีที่สุดเพราะว่ามันราคาประหยัดผ่อนสบายๆ แถมได้รถเก๋งแบบแฮชแบ็ก5ประตูไว้ใช้ คันนี้บอกเลยว่าสีสันโดนใจอย่างแน่นอนนะผม ใครที่กำลังมองหารถรุ่นนี้อยู่ ห้ามพลาดคันนี้นะผม คันนี้คือเจ้า Ford Fiesta 1.5S ปี 2013 บอกเลยว่าสวยจัดอย่างแน่นอน จะสวยแล้วประหยัดขนาดไหนไปติดตามชมคลิปกันได้เลยครับสำหรับคุณลูกค้าท่านไหนที่กำลังมองหารถไว้ใช้เป็นของขวัญวันปีใหม่ คือห้ามพลาดคันนี้โดยเด็ดขาดนะครับผมเพราะว่านี่คือ Ford Fiesta ที่สวยมากๆเลยนะผม คันนี้สีแดงสวยสดเงาฉ่ำเลยสีเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับผมไม่มีริ้วรอยเลยคันนี้สวยมากเลยนะผมคันนี้มาพร้อมกับไฟหน้าแบบ multi-reflector นะผมมีไฟหรี่ไฟเลี้ยวอยู่ในโคมเดียวกันไฟหน้าดวงใหญ่ส่องสว่างได้อย่างชัดเจนนะผมคันนี้กระจังหน้าสีดำตัดสีแดงสวยมากเลยคันนี้มีสเกิร์ตด้วยนะบอกเลยว่ามีสเกิร์ตชุดแต่งมาให้ด้วยนะผมเพิ่มความหล่อเข้าไป ไฟตัดหมอกติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วนะผมมาพร้อมกับครอบไฟตัดหมอกแบบสวยๆเลย รูปร่างดีไซน์ Ford Fiesta คันนี้บอกเลยว่าหล่อโดนใจอย่างแน่นอนนะครับผมนี่ฮะรับรองว่าใครได้คันนี้ไปนะ คุ้มค่าอย่างแน่นอนนะครับผม เดี๋ยวเราดูด้านข้างรถกันต่อเลยนะครับ มาต่อที่ด้านข้างตัวรถกันบ้างนะผมคันนี้บอกเลยว่าให้อารมณ์แบบรถแฮชแบ็ก5ประตู แต่เป็นทรงสปอร์ตเต็มระบบเลยคันนี้สวยๆเลยนะผมด้านข้างคันนี้นะผมก็เป็นล้อแม็กคู่ตัวเลยนะผมล้อแม็กคู่ตัวนะขอบ 16 นะผมคันนี้นะมาพร้อมกับยางปีใหม่ๆใช้ไปยาวๆเลยนะผมด้านข้างก็จะมีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างด้วยนะผมคันนี้นะ อย่างที่บอกว่าคันนี้ติดสเกิร์ตให้รอบคันเลยสวยๆเลยนะผมตัวนี้นะผมเราติดตั้งฟิล์มกรองแสงให้เรียบร้อยแล้วนะผมแบบ 40-60% นะผมสวยๆเลยนะผมด้านข้างบอกเลยว่ารถสวยเดิมอย่างแน่นอนนะผมเดี๋ยวเราเปิดเม็ดอาร์คให้ดูเลยนะว่ารถเราเดิมขนาดไหนนะฮะรถเดิมสวยนะเม็ดอาร์คเดิมๆแบบนี้นะผมรับรองว่าไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำอย่างแน่นอนนะผมนี่ฮะซอกประตูเดิมน็อตไม่มีขยับเลยนะผมบอกเลยว่าสวยมากๆเลยนะผมคันนี้นะ ด้านหลังก็เหมือนกันนะผมเราเปิดเม็ดอาร์คให้ดูเลยนะผมรถเรากล้าการันตีอยู่แล้วว่ารถของเราสวยเดิมอย่างแน่นอนนะผมรับประกันไม่มีชนหนักอย่างแน่นอนนะ เดี๋ยวเราดูด้านท้ายแล้วกันต่อเลยนะครับผม สำหรับด้านท้ายรถบอกเลยว่าออปชันที่ให้มาเนี่ยครบคันเลย แล้วก็หล่อไม่แพ้กับด้านหน้าเลยนะผมด้านท้ายก็ไฟเบรกนะผมดวงใหญ่มาพร้อมกับไฟเลี้ยวอยู่ในโคมเดียวกันเลยนะผมตัวนี้นะ แล้วก็มีชุดสเกิร์ตรอบคันนะผมคันนี้มาพร้อมกับเซ็นเซอร์กะระยะถอยหลังอีก 3 จุดนะครับผมสเกิร์ตสปอยเลอร์หลังนะครับผมมีไฟเบรกดวงที่ 3 รถสวยมากเลยคันนี้นะบอกเลยว่าสวยคุ้มอย่างแน่นอนนะผมตัวนี้เป็นแบบ hatchback 5 ประตูนะผมสามารถเปิดประตูที่ 5 ได้แบบนี้นะครับผมแล้วก็ด้านในนี่บอกเลยว่าเดิมๆเลยนะครับผมด้านท้ายไม่มีโดนนะครับผมรอยอาร์คเดิมจากโรงงานน็อตไม่มีขยับนะครับผมสวยๆเลยคันนี้นะใครที่กำลังมองหารถไว้ใช้งานเนี่ยคันนี้ผมมองว่าตอบโจทย์คุณลูกค้าแน่นอนรถเดิมๆสวยๆพร้อมราคาประหยัดด้วยนะผมเดี๋ยวเราดูออปชันด้านในรถกันต่อเลยนะครับสำหรับภายในบริษัทต้องบอกเลยว่าโหคันนี้นี่เอี่ยมสะอาดมากๆเลย แล้วก็แลดูใหม่มากๆนะครับผมเริ่มจากห้องผู้โดยสารด้านท้ายรถก่อนนะผมคันนี้บอกเราเป็นเบาะผ้านะผมเบาะผ้าคันนี้บอกเลยว่าสะอาดเอี่ยมมากไม่มีคราบอะไรเลยนะผมแล้วก็กว้างขวางนั่งได้อย่างสบายนะผมฟองน้ำก็ยังแน่น ๆอยู่เลยนะผมบอกเลยว่าใช้งานมันน้อยมากนะครับคันนี้นะเข้าออกได้อย่างสบาย นั่งได้หลายคนนั่งได้สบายมากๆเลยนะผมแล้วก็สะอาดเอี่ยมเลยนะฮะมาที่ฝั่งห้องผู้โดยสารคนขับบ้างนะผมเริ่มจากด้านข้างนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นระบบไฟฟ้ารอบคันเลยนะผมปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้าเลยนะผมตัวนี้เบาะเป็นแบบเบาะผ้าเหมือนกันนะผมฟองน้ำก็ยังแน่นๆนะใช้งานมันน้อยริ้วรอยไม่มีเลยนะบอกเลยว่าโอ้โหคันนี้นี่สวยมากๆเลยนะผมแล้วก็ออปชั่นด้านในนี่บอกเลยว่าให้มาครบเลย ตัวนี้จะได้เป็นเครื่องเล่นวิทยุ CD MP3 นะผมตัวนี้เชื่อมต่อ Bluetooth ด้วยนะครับผมคันนี้มาพร้อมกับแอร์แบบ manual นะครับผมปรับอุณหภูมิที่มือนะฮะเกียร์ตัวนี้เป็นเกียร์แบบอัตโนมัตินะครับผมบอกเลยว่าอัตราการทดเกียร์ที่ลื่นไหลมากๆเลยนะพวงมาลัยไฟฟ้านะผมมาพร้อมกับ multifunction ที่พวงมาลัยนะครับผมตัวนี้รับรองว่ารถคันนี้สวยมากเลยนะผมเลขไมล์ก็น้อยๆเลยคันนี้วิ่งเพียง 71,000 กิโลเท่านั้นนะผมรับรองว่าไมล์น้อยสวยเดิมคันนี้นะรับรองใครได้รถคันนี้ไปใช้เนี่ยคุ้มค่าอย่างแน่นอนนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูเครื่องยนต์กันต่อเลยครับ สำหรับเจ้า Ford Fiesta คันนี้นะผมมาพร้อมกับเครื่องยนต์แบบเบนซินนะครับผมขนาด 1,500 cc 4 สูบ 16 วาล์วนะบอกเลยว่าประหยัดน้ำมันมากๆเลยนะผมคันนี้นะ รับประกันว่าเครื่องยนต์ของเราเนี่ยเดิมๆไม่เคยติดแก๊สอย่างแน่นอนนะครับผมรอยแต้มรอยจุด mark จากโรงงานรอยสีแต้มเนี่ยอยู่ครบเครื่องยนต์เดิมๆสวยๆนะผมตัวนี้ห้องเครื่องต้องบอกเลยว่าเดิมมากนะครับผมฝากระโปรงนี่ไม่มีขยับเลยนะผมฝากระโปรงเดิมน็อตไม่มีขยับเลยด้านข้างนี่เดิมๆนะผมคานเดิมอย่างแน่นอนนะคอชิงลีดเดิมบอกเลยว่าคันนี้ห้องเครื่องเนี่ยเดิมๆไม่มีชนหนักอย่างแน่นอนนะผมรับประกันเลยนะผมรถที่เพชรคัตเตอร์ของเราคัดสภาพเกรดพรีเมียมให้คุณลูกค้าอย่างแน่นอนนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูราคาและโปรโมชั่นเจ้า Ford Fiesta คันนี้กันครับ สำหรับเจ้า Ford Fiesta คันนี้บอกเลยว่าออปชั่นเต็มๆแบบนี้มาพร้อมกับราคาสุดแสนพิเศษเลย เอาใจคุณลูกค้าที่กำลังมองหารถไว้ใช้ในช่วงปีใหม่แบบนี้นะครับผมที่ไม่อยากใช้เงินดาวน์ไม่อยากผ่อนหนักๆ คันนี้จัดโปรโมชั่นต้อนรับปีใหม่เลย ราคาพิเศษเฉพาะในคลิปวิดีโอนี้จัดไปเลย เหลือเพียง 209,000 บาทเท่านั้นนะผมมาพร้อมกับโปรโมชั่นฟรีดาวน์ออกรถใช้เงิน0 บาทนะ ไม่ต้องใช้เงินแม้แต่บาทเดียว พร้อมฟรีค่าจัด ฟรีค่าโอน ฟรีค่าพรบฟรีค่าประกันภัย ทุกอย่างเราจัดให้ฟรีหมดเลยนะครับผมบอกเลยว่าโปรโมชั่นนี้สุดคุ้มอย่างแน่นอน ผ่อนเพียง 3,000 ปลายๆเท่านั้นเอง บอกเลยว่าผ่อนถูกกับมอเตอร์ไซค์อีกนะครับผมสำหรับคนที่กำลังมองหารถเก๋งไว้ใช้งานสักคันนึงที่ไม่อยากใช้เงินออกรถ จัดไปเลยคันนี้รับรองว่าคุ้มค่าคุ้มราคาอย่างแน่นอนนะครับผมยังไม่พอนะผมสำหรับโปรโมชั่นนี้นะ เรามีบริการรับประกันเครื่องยนต์ เกียร์เฟืองท้ายให้คุณลูกค้าอีก 1 ปีเต็ม หรือ 30,000 กิโลเมตรจัดไปเลยนะผมยังไม่พอนะผมเรามีแถมบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมง ไม่ว่ารถคันนี้จะเสียที่ไหนทั่วประเทศไทย เรามีบริการรถยกรถลากนะผมให้คุณลูกค้าไม่ต้องเสียเวลาเราแถมไปให้เลยอีก 1 ปีเต็มๆนะผมบอกเลยว่าโปรโมชั่นก็คุ้มค่าคุ้มราคา ราคารถก็แสนจะพิเศษเลย ผ่อนสบายๆแบบนี้ต้องรีบจองแล้วนะผม อยู่ที่ไหนก็สามารถซื้อได้นะผมคุณลูกค้าจะอยู่ต่างจังหวัดก็ซื้อได้ เรามีเจ้าที่ฝ่ายสินเชื่อ ไปจัดสัญญาให้คุณลูกค้าถึงที่บ้าน เตรียมเอกสารไว้ที่บ้านก็พอไม่ต้องมาเอง ดูคลิปนี้ดูรีวิวรถให้เรียบร้อยถูกใจจัดไปเลยรับรองว่าได้รถที่สวยคุ้มค่าคุ้มราคาอย่างแน่นอนนะครับผมอย่าลืมนะผมถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดแชร์ กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วกันนะผมจะได้เอารถสวยๆแบบนี้มาจัดโปรโมชั่นให้คุณลูกค้านะครับผมสำหรับวันนี้ปีใหม่ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ